ชีวิตอันสูงสุด ชีวิตอันสูงสุดในแง่ของพระพุทธศาสนาก็คือชีวิตที่ดีอันเรียกว่าสุชีวิต หมายถึงความดีอาศัยชีวิตทำขึ้น ชีวิตของผู้ที่ทำดีจึงเรียกว่าชีวิตดี เมื่อทำดีมากชีวิตก็สูงขึ้นมาก ทำดีที่สุดชีวิตก็สูงขึ้น องค์ประกอบของความดีในชีวิตมีสี่ประการ คือ กรรม วิชา ศีล และธรรมะ กรรมคือการงานที่ทำ การงานที่เป็นประโยชน์ วิชาคือความรู้ในศิลปะวิทยา ศีลคือความประพฤติที่ดี ธรรมะคือคุณสมบัติที่ดีในจิตใจ ชีวิตที่ดีจะต้องมีองคุณทั้งสี่ประการนี้ ตนที่ฝึกดีแล้วย่อมไปสู่ความเจริญ ผู้ที่เป็นคนดีแล้วย่อมสามารถฝึกตนไปสู่ความดีงามต่างๆได้ นำตนไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ และสามารถนำผู้อื่นไปสู่ความดีต่างๆได้ นำผู้อื่นไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ด้วย ท่านจึงกล่าวว่า ตนที่ฝึกดีแล้วเป็นแสงสว่าง ตนที่ฝึกดีแล้วเป็นเครื่องนำชีวิต ตนที่ฝึกดีแล้วเป็นเครื่องยังชีวิตให้สว่างจบเสียงอ่านหนังสือ เรื่องกรรมอวิชชาสันโดษ พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสียงอ่านโดยโจโฉ ดนตรีบรรเลงเปียโนโดยตองพี ขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคุณตองพี หรือแบงค์โมดิฟาย ที่อนุญาตให้นำเสียงเปียโนมาประกอบกับเสียงอ่านนะครับ สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สามารถเผยแพร่เสียงอ่านผลงานของโจโฉได้โดยไม่ต้องขออนุญาต แต่ต้องเป็นไปเพื่อธรรมทานแจกฟรีเท่านั้น ติดตามดาวน์โหลดผลงานเสียงอ่านหนังสือธรรมะอื่นๆได้ฟรีอีกที่ โจโฉ ดอท เน็ต เจ โอ แซด เอช โอ ดอท เอ็น อี ที หรือพิมพ์คำว่าโจโฉภาษาไทยที่ช่องค้นหาได้เลยนะครับ อนุโมทนาทุกท่านที่ร่วมกันเผยแพร่สื่อธรรมะชุดนี้ร่วมกัน เจริญในธรรมครับ